เจริญพรสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพได้มาพบกับสาธุชนอีกครั้งหนึ่งใน EP ที่ 3 ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องที่อาตมาจะนำมาบอกกล่าวญาติโยมทั้งหลาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้อาตมาเพื่อสร้างสรรค์คลิปดีๆ มาเล่าสู่สาธุชนญาติโยมทั้งหลายได้เสริมสร้างสติปัญญาให้เกิดแก่ทุกคนนะ วันนี้นะ อาตมาภาพนำเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติในเรื่องการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงดับขันธปรินิพพานแล้วมาเล่าสู่ญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังเพื่อเป็นความรู้ เรื่องมีว่าเมื่อพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย ท่อน้ำได้หลั่งไหลจากนภาอากาศดับจิตกาธานชำระพื้นที่บริเวณนั้นให้สะอาดแล้ว เจ้ามัลลกษัตริย์ทั้งหลาย จึงเก็บพระบรมสารีริกธาตุบรรจุในหีบทองน้อย นำไปเก็บในศาลาสัณฐาคารภายในพระนคร ตั้งทหารรักษาความปลอดภัยไว้รอบด้านเพื่อป้องกันพระบรมสารีริกธาตุสูญหาย พวกกษัตริย์และพราหมณ์เมืองอื่นๆ รวมเจ็ดพระนครได้ส่งราชทูตมาเพื่อขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ เพื่อนำไปสักการะบูชาในเมืองของตนๆ ก็คือ 1. พระเจ้าชาติศัตรูเมืองราชคฤห์ 2. พระเจ้าลิจฉวีเมืองไพศาลี 3. พระเจ้ามหานามะเมืองกบิลพัสดุ์ 4. พระเจ้าทูลิยราชเมืองอลกัปปะ 5. พระเจ้าโกริยราชเมืองรามคาม 6. พระเจ้ามัลลราชเมืองปาวาล 7. มหาพราหมณ์เมืองเวททีปกะนะ เมื่อกษัตริย์และพราหมณ์ทั้งเจ็ดเมืองส่งคณะราชทูตของตนไปแล้ว แต่ยังไม่ไว้ใจว่าจะได้หรือไม่ จึงกีตาทัพออกจากเมืองของตน มาล้อมเมืองกุสินาราไว้ และส่งสารให้มัลลกษัตริย์แบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้เสียแต่โดยดี มิฉะนั้นจะบีบบังคับด้วยกำลังทหาร ฝ่ายมัลลกษัตริย์ไม่ยอมแบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้ และไม่ได้หวาดหวั่นพรั่นพรึงต่อคำขู่ไม่ แม้ว่าพวกตนจะมีกำลังน้อยกว่า แต่ก็ต้องรบเพื่อศักดิ์ศรี พระพุทธเจ้าอุตส่าห์เสด็จมาปรินิพพานในเมืองของตน และเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาปรินิพพานในเมืองของตน เป็นความประสงค์ที่จะได้ให้เราเนี่ยเป็นผู้ครอบครองพระบรมสารีริกธาตุแต่เพียงผู้เดียวว่าอย่างนั้นนะ ในเมื่อเจ้ามัลละไม่ยอมแบ่งแสดงว่ายินดีที่จะทำการรบนะ ให้รู้ดำรู้แดง ต่างฝ่ายต่างเตรียมกำลังพลนะ พร้อมเมื่อพร้อมแล้วก็กีธาทัพเข้าหากันเพื่อห้ำหั่นให้แหลกราน ทันใดนั้นโทนพราหมณ์ผู้ฉลาดนะผู้เป็นอาจารย์สอนไตรเพทแก่กษัตริย์ทั้งหลายเนี่ย เป็นผู้มีชื่อเสียง และเป็นที่เคารพยำเกรงของคนทั้งปวงได้พูดเกลี้ยกล่อมกองทัพเมืองกุสินารา นะกับกองทัพต่างเมืองให้ประนีประนอมนะ ยอมความกันให้เลิกทะเลาะกันเสีย ขอให้สามัคคีกันแบ่งโดยการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็นส่วนๆเท่าๆกัน เพื่อนำไปประดิษฐานไว้ในเมืองของตนว่างั้นนะ กษัตริย์และพราหมณ์เหล่านั้น ตั้งอยู่ใน คำของโทนพราหมณ์ และขอร้องให้ท่านเป็นประธานในการแบ่ง พระบรมสารีริกธาตุ โดยโทนพราหมณ์จึงสั่งให้เปิด ศาลาสันถาคาร เป็นที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุไว้ ตวงด้วยทนานทองได้16ทนาน แล้วแบ่งให้กษัตริย์และพราหมณ์ทั้งหลาย เหล่านั้นท่านละ2ทนาน เท่าๆกัน ส่วนทนานทองนะ ที่ตวงโทนพราหมณ์ได้ขอไปเพื่อสร้างสถูปบรรจุไว้ ครั้นแบ่งเสร็จแล้วนะพระเจ้าโมลิยะกษัตริย์เมืองปิปผลิวัน ได้ทราบข่าวการปรินิพพานของพระพุทธเจ้า จึงส่งราชทูตมาเพื่อขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ แต่พระบรมสารีริกธาตุถูกแบ่งไปหมดแล้ว มัลลกษัตริย์จึงมอบพระอังคารให้แทน และได้สร้างสถูปบรรจุไว้ในเมืองปิปผลิวัน ส่วนพระเขี้ยวแก้วนะครับ พระบรมสารีริกธาตุเท่านั้นที่ถูกแบ่งไปพระเขี้ยวแก้วสี่องค์หาได้แบ่งไม่และประดิษฐานณสถานที่ต่างๆดังนี้นะ หนึ่งพระเขี้ยวแก้วบนขวา ท้าวสักกราชนะสักกะเทวราชนำไปบรรจุไว้ณจุฬามณี เจดีย์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระเขี้ยวแก้วบนขวานะครับ สองพระเขี้ยวแก้วบนซ้ายประดิษฐานณแคว้นคันธาละ สามพระเขี้ยวแก้วล่างขวาประดิษฐานณ นาคพิภพ 4พระเขี้ยวแก้วล่างขวานะ เมื่อกี้ล่างซ้ายนะครับอันนี้ล่างขวา ล่างซ้ายประดิษฐานณนาคพิภพล่างขวาประดิษฐานณแคว้นกาลิงคะต่อมานะถูกย้ายประดิษฐานไปประดิษฐานณลังกาทวีป นะ นี่คือพระเขี้ยวแก้วทั้งสี่นอกจากพระบรมสารีริกธาตุนี่คือที่ไปที่มาของ พระบรมศาสดา เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว มีการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุโดยทนพราหมณ์นะ แก่ กษัตริย์ทั้งหลายนะทั้ง7เมืองนะ นั่นก็เมืองราชคฤห์นะนั่นก็คือเมืองราชคฤห์หนึ่งเมืองไผ่สาลีหนึ่งเมืองกบิลพัสหนึ่งเมืองอัลลกัปปะเมืองรามคามเมืองปาวาแล้วก็เมืองเวทัทีปกะนะ ส่วนท่านที่มาสุดท้ายก็คือ ท่านที่มาสุดท้ายนะ พระเจ้าโมริยะกษัตริย์เมืองปิภลิวัน ก็ได้ นะ พระอังคาร ได้พระอังคารไปนะ ก็ถือว่าเป็นการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุเสร็จสิ้น ในคราวครั้งนั้น ก็ถือว่า เป็นการสำเร็จในการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุโดยไม่มีการนองเลือดนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นสาระน่ารู้มาฝากญาติโยมทั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็ เรื่องสาระน่ารู้เหล่านี้ก็ ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ หวังว่า คลิปนี้หรือคลิปต่อๆไปอาจจะเป็นคลิปที่น่าสนใจให้กับท่านผู้ฟังนะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้เจริญพร